คือบ่สดชื่นเป็นหยังมื้อนี้แต่เก่าคือเห็นแต่งหน้า
เมื่อยนะคือเมื่อย
เมื่อย
พอดีย่างไป
โอ
อื้ ม ไกลบ่นาเพิ่น
บัดทางวันย่าง
พอหย่าง
ไปชงไงจ้ะ
ป๊าด
อ๋อย่างไปไกลๆเติบ
คือไก่เด้อเฮ้ย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตีฟสดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ามาพบพ่อสตีฟในมื้อนี้สตีฟก็อ่าสิได้เดินทางไปหาน้องมะนาวเนาะหรือว่าน้องเต้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสตีฟก็บ่ได้ไปหาเพิ่นอ่า อ่าสองสองมื้อนี่แหละประมาณสองมื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะอ่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะสิได้ไปหาเพิ่น อ่าไปลิ้นไปโอ้ไปร่วมกับเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปทักทายสบายดีเพิ่น อ่าอาการเพิ่นเป็นจังไดเนาะเพิ่นอาการเพิ่นยังดีคือเก่าบ่หรือว่าเป็นแนวใดเนาะโดยอ่าถ้าสติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสติก็ต้องขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสติ อ่าแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะสติก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย โดยสบายดี
โดยสบายดีสาวมะนาว
โดยสบาย โดย
อ่ามามื้อนี้เป็นหยังคือว่าสีหน้าคือบ่สดชื่นเป็นหยังมื้อนี้แต่เก่าคือเห็นแต่งหน้า
เมื่อยนะคือเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยอืมแต่เก่าเห็นเพิ่นแต่งหน้าเนาะมามื้อ
เมื่อย
แม่น
นี้ก็อยากโชมแน่พ่อพี่น้องเอ้ย
จะขี่ได้เบนกะ
เป็นหยังคือว่าเมื่อยไปเฮ็ดหยังมาน่ะ
เนื้อหาเบนไม่ยุ่งหนาก็คือมึงว่าอะไรสิ
กินได้กินได้ข้าวเช้ามานี่
กินนะ
กินกับหยังน่ะ
ปิ้งชีส
กินซีนอ๋อซีนหยังซีน
ปิ้งหมู
ซีนหมูซีนแห้งบ่
เนี่ยแซ่บเด้อเฮ้ยชิ้นน่ะ
เนาะ
มื่อนี้ว่าจะบอกว่าเรียกมาแกง
อ้าว
เรียกแกงเห็ดนางหมูแซ่บ
ผักเล็ก อ๋อมันได้แซ่บเนาะแกงเห็ดนางหมูผักเล็กอยู่ไส
ยังเขาเรียกอยู่ไส
เด็กนะ
อยู่นา
แต่ดวงก็ว่าพร้อมกันอยู่เลย
โอ้ยเนาะโอ้ยสะพวงกับสะลวงอยู่เนาะ
เมื่อวานนี่ไปต่อยทั้งหมดแดงรอได้บ่
ฮะ
เมื่อวานคือว่าออกไปหน้าบ่
ไปหน้ามานี่
อืมเมื่อวานนี่ซุ่มข่อยมากับเอ่อสาวพวงแหละบ่พ้อเจ้าว่าเจ้าไปโบสถ์เมื่อวานนี่เนาะวานนี่วันอาทิตย์
แม่ ไปโบสถ์แล้วก็ไปหน้าเพิ่นว่า
มื้อนี้เด้ซะมื้อนี้สิไปไสมื้อนี้ ฮะ
ไปทางมาน้องชายเพิ่นล้มโทรศัพท์อยู่
เพิ่นพังน้องชายเพิ่นเนาะ
อืมไปเอาไปอืมไป มื้อนี้แล้ว บ่ไปมื้อนี้ ไปมื้อนี้กู
หน้าดำ
ไปก็ได้ใหญ่เลยเด้อ
ไปเอามา
ไปเด้อ
ไปเอามาให้สาวมะนาว
เด้อไปบ่มาหน่อยนะปนวน
เออเพิ่นเอามาให้บ่
อืม
มาหน่อยนะเนาะเนาะ
เอามาเลี้ยงพ่อไปเฮาเนาะ
ไปดินเลยไปบ่ ใหญ่
<laughs> ถามยังไงเรา
ใหญ่ ไปบ่
ใหญ่สุดในบ้านเหรอ
ฟังมังกรแต่ว่าหมู่ใหม่จังไปเฮ้ยเพิ่นเอาให้อยู่มากันเลย
ไปมื้อนี้แล้วไปมื้อนี้แล้ว
เอามาเลี้ยงพ่อใบมันเฮาเนาะ
อืม
มาหน่อยเป็นตะแพงเลย
ว่าเรื่องหมายปวดคืออย่าง
<laughs>
ว่าเรื่องหมายปวดอยู่แล้วอย่าง
ตัวมักบ่
ว่าเรื่องมาปวด
อืมเจ้าก็มักคือกันซะเนาะ
เพิ่นก็มักมาหน่อยเนาะ
เพิ่นก็มักแพงมาหน่อยเพิ่นก็เนาะ
อืม
คือกันกับข่อยข่อยก็มักคือกันข่อยก็
ไปเอามื้อนี้แล้วพอดีพอดีย่างไป
เลี้ยงหลายข่อยนะ โอ้
ไกลบ่นาเพิ่นน่ะ
บัดทั้งวันยัง
พอย่าง
ไปชงไงจ้ะ
ป้าเด้อ
อ๋อย่างไปก็ไกลเติบ
คือไก่เด้อเฮ้ย
ไกล
ไปเนาะ
บ้านโนนยางพุ
แท้ คือไกลแท้
ก็ถือว่า ก็ถือว่าไกลแฮงเติบได้นี่
ไกล
อากาศก็ร้อนแหลกช่ำหนามึงแน่
เอ้าใช่ติ
หน้าดำเลยดิ
อือ
เหล่แพ้พวกหัวไว้ อยากได้มา
หน้าดำเลยเฮ้ย
พวกเป็นไห้
<laughs> พวกเพิ่นให้ติ
อืม
แม่นความเราเนาะความเพิ่นให้ก็ไปเอา
เออเจ้าก็แพงเนาะเจ้าก็เนาะอยากเลี้ยงเจ้าก็ได้
เพิ่นให้จักโตน่ะ
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวแม่บ่ตัวเทิก
อยากยังบ่อยาก
ยังโมโหดิ
แม่ใครแล้วเนาะ
เป็นอยู่เนาะ
พอได้อัน
ไปเอามาวันนี้นะ
แพ้แน่ติ
ไม่จังไปเอามานะ
เพิ่นโทรมาบอกผู้มื้อวันค้านจงไปเอา
เราเมื่อย
แม่นใจเย็นๆเพิ่นให้อยู่ดอกเขาเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิให้แล้วเพิ่นก็
มื้อวันค้านน่ะแม่
บ่ท่านสิไปผู้เดียว
ให้
โอ้
อืมว่าสิไปผู้เดียว
อืม
เมื่อยเลยเฮ้ยคนเด็ดเลย แต่คือว่าจะไปหน้าซะ
แล้วจึงไป
บ่ไปให้นายไปเอามาแล้วเหรอ
ลืมพักเล็กได้บัดนี้เนาะ
อืม
สิได้กินอยู่บ่แกงขี้เหล็กบาดนี้
เออ บัดสิมาแกงให้นางหมูติบ่
ไปนั่นว่า ไปนั่นว่าจะเอาผักเล็กดิมาแกงให้นางมือ
หลายบ่ขี้เหล็กอยู่นาเจ้าน่ะ
มีอยู่ค่อยกิน
โอ้เจ้าไปเมื่อวานนี่บ่เห็นบ่
อืม
อืม
กำลังปลูกใบอ่อนแล้วเนาะ
ได้หลายบ่ไข่มดแดงเจ้าน่ะ
บ่ต่อย
เอ้าใช่ว่าต่อยไข่มดแดงชาวบ้านนี่
บ่ได้ต่อย
มันเด็ดเนาะ
อืม
บ่ได้
อ่าหาวนอนเลย
<laughs> ยังว่าสิไปอยู่ติ
ยัง บ่เคยได้ยินเจ้าว่ามื้อวันที่ยังสิไปอยู่วันที่จังเจ้าว่าสิลงอืมไทยบ่
วันที่เก้า
สี่สิบเก้าลงไปเอายา
อืมใกล้แล้วบ่
อ๋อ
วันนี้วันที่สิบเก้า
มื้อนี้วันที่สิบเก้า
นี่อีกสิบมื้อเลย
อืม
อีกสิบมื้อก็ฮอด
เพื่อเปิดไปก่อน
อืมเบิดแล้วบ่ยาเจ้ากินน่ะ
ก่อนก่อนวันที่เก้า ไปเบิดอ่ะ
โอ
คัน้ว่ายาเบิดก่อนก็ไปไปก่อนวันที่สิบเก้า
อืม
อืมเพิ่นนัดไว้วันที่สิบเก้าเนาะ
บ่ให้กายนะเนาะ
คันมันเบิดได้ก็ไปก่อนวันที่สิบเก้าสติไปฟัง
สิ
โดย
แล้วว่า
ลงไปกับไฟนะเฮ้ย
กึมเงา
เออสาวกึม
อืม
เจ๊กึมเนาะ
บ่
เพิ่นพาไปเนาะคือเก่าคือเดิม
ไปเอามาวันนี้นะ
อืมยังบ่แล้วอยู่
ยังบ่
ยัง
แม่เอ้ย
แล้วอยู่เนาะก็มาเนาะโอ้ย
บ่ได้อยู่กับมาเนาะ
พาไปใช้ใจเย็นๆ
ใจบ่หัวไปแล้ว
เพิ่นให้อยู่ดอกเพิ่นว่าสิให้อยู่เด้
แม่น
เพิ่นเว้าเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิเปลี่ยนคำเว้าเพิ่นให้เพิ่นก็ว่าให้โลดแล้วเพิ่นก็
เนาะ
แม่นใจเย็นๆพาไปใส่
มาถึงเกลือเกลือเขาอัน
เพื่อเข้าคักอยู่
อืม
อืม
ไปเอามือวันค้าน
จะเอามาแม่น
จำไปเอามาแล้วมือวันค้านเกลือเกลือเขาวันค้านจะประมาณน้อยได้แหละ
แม่น
ยำมันกินได้มันยังหน่อยนะ
อ้าบ่ปวดเขียว
แม่น
ไปเอาก็ไปเอามันค้านนั่นเฮ้ยมันจังหมานเนาะเพิ่นเว้าเนาะ
บ่ แม่น
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเด้
วันแข็งเนาะ
อ๋อมาคราวนี้สาวมะนาวคือมีผาไม่เหี้ยขังเฮือนไผใหม่บัดนี้
คือใหม่เนาะ
แม่น
ไผมาเฮ็ดให้นะ
ฮะ
ผาไม่เหี้ยนี่
ไปไม่เฮียนะ
ทางในอั่น
วันค่ำ
สามมุกละวันบ่
อืม
อืมผู้ใหญ่ใจะดีฝากเงินมาให้หมดละ
โอ
ผู้ใหญ่ทั้ง้สามมุกละวันเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมายังซื้อผาไม่เหี้ยอ้อมเนาะ
วันชื่อ
แม่น
คือว่าได้แต่กี้ขี่ตะไคร้เจ้าก็ซุบๆเนาะโอ้วันนี้ก็คักแล้วบัดนี้เนาะ
ก็ถือว่าคักอยู่เนาะสะดวก
คนเดียวมากอะเนาะไกลทางคนเดียวมากอะเฮ็ดอยู่ให้กินนี่เขาเจ้าก็สิบ่เห็นเด้สะพวง
คักเด้ผู้แม่ แม่น
เพราะว่ามันอ้อมหยังคักบ่ได้
แม่น
ผาไม่เหี้ยข้างหลังเพิ่นพู้นเนาะ
เป็นจั่งใดความรู้สึกได้อันนี้ใหม่ค่ะเป็นจั่งใด
ดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจเนาะห้องน้ำก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นจั่งใดเข้าห้องน้ำคักอยู่บ่ ฮะ
คักอยู่
คักอยู่บ่
เออ
ลองน่ะบ่
ยังมีแต่ไพ่แหละ
ยังบ่มีไผ
โอ้เขาเจ้ายังบ่ได้ต่อไฟลงไปใส่บ่
แม่นเด้อถ้ามีไผเนาะลงไปกลางคืนก็มืดตึ๊ดตื้อแล้วเนาะ
อืม
ลองลองเข้าแล้วบ่
อืม
อาบก็อาบน้ำในห้องน้ำแล้วเนาะ
สำบายได้บัดนี้เนาะ
สบายบัดนี้เนาะ
ปวดหนักแอเลยลงไปสบาย
เอามาหน่อยมาได้สิอาบน้ำมันใส่สบู่ใส่แพบมัน
เด้ โอ
เอาคุอาบคู่มือแล้วเนาะให้มาหน่อย
้ เจ้าก็แพงเนาะหมาน้อยเนาะ
แห้งนะ
คือข่อยเลยข่อยก็แพงข่อยก็เลี้ยงไว้สี่ตัวอยู่นาน่ะ
อืม
หมาข่อยน่ะหักใหญ่บ่แล้ว เลี้ยงหลายตัวอยู่ข่อยก็
นั่นบ่มีก็มีหมาหน่อยแต่มันหากับมื่นตา
อืม
อืมหนังตายังบ่แข็งแรงเนาะ
อืม
ยังคือว่าอืม ได้ตู้เย็นบ่
อืม
เย็นก็ได้มาอีกบ่
ทางใดทางใดมาให้วะนี่
ใช่ไพ่กึม
อ๋อทางสาวกึมเนาะ
อืม เพิ่นก็คือว่าแหละเนาะเฮ้ย
สบายบัดนี้เนาะ มีแน่เลยเฮาได้อยู่ได้กินมาเฮาก็ยัดเข้าไปตู้เนาะสติ
แม่น
แต่บ่มีตู้ก็คือว่ายามบูดมันเน่าได้ยามอากาศก็ร้อนซับ มีบักโมกับพาเข้าตู้เย็นก็แซ่บ
แช่น้ำเย็นที่เย็นๆกินมีแฮง
แม่นมีแนวอยู่แนวกินยัดเข้าไว้ตู้
เนาะดีใจบ่ได้ตู้เย็นใหม่น่ะ
ดีใจอยู่
<laughs>
ฮะ
ดีใจแล้วเนาะอะไรใจเย็นเนาะ
ก็ดีใจเนาะที่ว่ามีคนที่เพิ่นนั่น อ่าอีดูเนาะ
แม่น
เพิ่นเมตตาเนาะ
ไปกินน้ำเย็นก็ให้ใช้ตู้ไว้รถบัด
แม่น ยามอากาศร้อนเนาะมาแต่นาบ่
เพิ่น แม่น
อยู่เรือนบ่ร้อนก็แล่นเข้าไปเอาตู้นะน้ำน้ำตู้เย็นมากิน เย็นบัดเนาะกินก็มีแฮงหวานสดชื่น
ของอยู่ของกินก็ซื้อมาไว้ก็บ่ต้องย้านย้านบูดมันเน่าบัดนี้
บูดเสียเนาะ อืม
ใส่ตู้ไว้บัดเฮ็ดกินเทื่อเล็กเทื่อน้อย แม่นบ่
แม่น
เบิ่งเพิ่นก็คือสิเมื่อยแล้วเพิ่นว่าอย่างนี้ว่า
อืม
เมื่อยบ่จั่งใดเดี๋ยวนี้
เมื่อยอยู่
อ่ะบัดอยากไปเอามาหน่อยเด้อไกลผู้บ้านอยู่ย่าง
อืมนอนพักผ่อนเจ้าก็เด้อเขาเมื่อยก็ แค่ว่าสิไปนาซะ
สิไปเอามาหน่อยบัดนี้
ห่านเปลี่ยนใจอีกแล้วไปเอามาน้อยอีกแล้วบาดนี้
ที่ย่างไปฮอดบ่
ฮอด
มันแดดซ้ำเนาะ
มื้ออื่นจั่งไปเอามื้อนี้เจ้าเมื่อย นอนพักผ่อนมื้อนี้เด้อ
หน้าตาก็สีส้มนั่นดิ
แม่นมาคราวนี้เนาะ
แม่น
เมื่อยเลย
เจ้าเป็นหยังเจ้าคือเมื่อยแท้มื้อนี้ ว่านี่
อ่ะก็มือกันนะ
อืมแล้วเจ้าไปนาแล้วเจ้าย่างไกลไปจักก็เมื่อยเด้มันแดด
บ่บ่ได้ไกล
ยามนี้
บ่ได้หาเขียดบ่คะ
อืม
เขียดน้อยนะ
เจ็ดหน่อยบ่ได้หา
ไปกับไผไปนาน่ะวานนี่น่ะ กับแม่บ่
กับแม่บ่
หานหาวนอนอยู่คืนนี้ได้นอนอยู่บ่คืนนี้น่ะคือมาหาวแท้
แน่นอนอยู่นะ
คือมาหาวนอนแท้
จะมาเบิ่งโทรทัศน์ทีวีบัดมื้อบัดคืนจักสิเฮ้ย
แม่น
คือหานอนเพราะว่าอยู่เพิ่น
บ่ได้เบิ่งปานใดแล้วว่าเดี๋ยวนี้บ่เบิ่งเป็นยามบ่
อืม
ฮะ
อืม
เบิ่งเป็นยามบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
มึงไปยาม
เออ ตอนเช้าเบิ่งแล้วก็ปิดไว้บ่ว่าแนวใด
อืม อีสิไปเอามาหน่อยได้บัด
ไปเอามาน้อยอีกแหละ
อืม
ใจเย็นๆฮอนเดะจำนี่เฮ้ย
คือบ่มื้ออื่นพู้นจึงไปเอามื้อนี้เจ้าว่าเจ้าเมื่อยเจ้าก็นอนพักผ่อนก่อนเพิ่นให้อยู่ดอกเพิ่นเว้าแล้ว
เมื่อยก็บ่ได้เมื่อยปานใดไปได้อยู่ไปดินป้าเลย
ไกลซ้ำคือว่า
แล้วเราก็เอามาให้แหละ
แม่น คือว่าอยู่บ้านนั้น นนยางหัวจะบ่น่ะ
อืม
ป้าบ้านนนยางบ่ได้ใกล้เด้บ่ไกลๆหนึ่งบ่ได้ฮอดบ่
มันบ่ได้ฮอดบ้านนี่ยัง มัน ทางนั้น
เออมาดูหยังนะเบิ่งเบิ่ง ข้อยซื้อพอตั้งแต่บ้านเขาว่าสิมาให้เจ้าเอา
ของเจ้าว่าบ่มีแนวทา
นั่น
แม่
ติ
อืม
แม่แม่นบ่ทาพรนี่
ยัง
เจ้าว่ากันนี่เย่ว่าข้อยก็ซื้อแต่บ้านนี่
ไปเอามาได้ไปบ่
จักมาจักหมูแล้วเพื่อไปกลับมาพอดีมืดชึบ
มันสวยเด้อเนาะ
แม่
แม่นมันสวยแล้ว
ไปช่างหมื่นนะ
มือใหม่ก่อน
ไก่ไก่
อย่าเบิ่งเนี่ยพ่อนั่นน่ะนี่นี่
ป้าจะว่ามาบุญมาอย่างบ่จัก
กาไดเย่นี่
บ่ไกลอยู่ได้
ถ้าแม่พรน่ะเฮาให้แล้วก็ได้
ไปเอาบ่
อืม
ไปอยู่แล้วว่าไปอยู่ไปอยู่
ไปบ่
ไปอยู่
ไปเราจะพาไปอยู่หรอก
อืมแล้วพาไปอยู่ดอก
เมื่อยจักว่ากูเมื่อยว่ะนี่แค่กูมันปวดนี่
ไปเอาคนเดียวเลยสิเด้อ
บอกว่าได้พัง ระวังหูมึงน่ะ
เข้าใจเด้อ
พังแม่แน่แม่เว้าก็ได้เพิ่นว่ามื้ออื่นก็มื้อ
เนาะ
แม่นเพิ่นบอกแล้วพังเพิ่นเพิ่นจะพาไปอยู่เนาะ
อื่นเพิ่นพาไปอยู่ดอก แม่น
ใจเย็นๆ
ใจเย็นไผสิใจร้อนเลย
เออหน้าท่าไม่พรบัดนี้แต่งหน้าบัดนี้
อืมถ้าพ่อมึงดูเฮยน่ะตัวชีดแห้งเลย
อืม ว่าน่าสิทาอยู่ห่ะ
ถ้ายังผมมันก็ยังบ่มี ฮะ
ผมแห้งเหรอ
ปานนั้นอยากไปเอามาหน่อยติ
เราก็สิพาไปดอกทางเฒ่าแม่กะ
แม่นเพิ่นพาไปอยู่ดอกเพิ่นก็ได้
มื้อนี้เราเมื่อยเราปวดแข้งแล้วเราอะ
ถ้าเบิ่ง พอซื้อแต่ว่านมาแล้วบ่พอ
อีกอย่างก็มื้อนี้ก็มันก็สวยแล้วเนาะสะดวก
แม่น ทาปิ่นมาพี่เลย เออ
ให้เขาเบิ่งแน่เนาะ
แม่น
หอมเด้อเฮ้ยนี่
หอมเลยเนาะ
สะดวกก็หอมบ่
หอมเนาะ
แม่นกานิเย่
ใครก็หอม
ซากุระบ่
แม่น
คือว่าเพิ่นทาก็เลยเย่เนาะ
หอมเด้อเพิ่นทา
กลิ่นหอมกุ้มอยู่ดิสะพวง
แม่นกลิ่นหอมอยู่
เอาซากุระบ่
แม่นแม่น
แม่นดอกซากุระ
แพงขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะซองเจ็ดพันเนาะสะดวก
แม่น
แม่น
ตะกี้เด้ทาตะกี้ซองเท่าไหร่เฮ้ย
สามพัน
สามพัน
สามพันเนาะ อิหยังก็ขึ้นก็คือว่าแหละเดี๋ยวนี้
อิหยังก็แพงไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้
อิหยังก็แพง
สะพวงเอ้ย
เพิ่นก็แต่งหน้าบัดนี้เนาะ
ของมื้อเช้านี่เพิ่นยังบ่ได้แต่งหน้าวะ แม่ว่าผมเพิ่นยังบ่ได้หวีอีกว่าแม่ว่า
มีได้กิน
หวีบ่
มัดสูงเอายาวนี่มันฮ้อน
เก้าเอาเนาะ
แม่นใช่ก็เก้าเอา มีไผเนี่ยมาหามื้อนี้น่ะหลายคนบ่
มื้อนี้
แม่น จื้อบ่
จะเช้ามานี่ติ
เขาไปกึมกับจุจิต
อ่า
ครับ
ไปสามมื้อละวันกินนี่เนาะ
ตาใส่เป็นขี้เกียจนะ
ขาวเลยเด้ พูพูดนี่แถวข้างในแก้ม
มันขม
แม่นหุกมันทั่ว
นี่ห้อยขนโป่ง
แถวคอกับท่าบ่เลยแถวคอนี่
ขนมาโป่งคืออย่างนั้นนาน
หน้าเป็นหยัง
มันเป็นหยังจังว่าโกนกระโปรงน่ะ
ป่องแป้งนะ
หน้าคือเกลี้ยงอยู่
คอกับท่าน้ำนี่ขาวแต่หนาวจ้ะคอดำว่ะจ้ะ ทาหมดเลย
โอ้ไปทาคอกับทัวแล้วหนังใจคออย่างนี้ อย่าหน้ามันถูกเนาะ
โยอาบน้ำเจ้าบ่ฮุกเฮ้ย
คอดำเนาะ
ได้ห้องน้ำใหม่แล้วติ
แม่นอาบ อาบน้ำแล้วก็ฮุก
คอดำเนาะ
อาบคักๆโลด
อ่า
ทาน้ำแต่คอดำเนี่ยทาแต่หนาคอบ่ทากระดำเลย ทาพรทั้งทาคอน้ำแล้ว
โอ้มันเปลือง
เอ้า
เปลือง
เปลืองหมดละ
<laughs> ยันเปลืองอีก
ข้าวแต่หน้าพอบ่ มัดมัดสูงเอาได้
ยันเปลืองเพิ่นว่า
พออยู่ขานมัด
ขั้นมัด
พี่ข้าทำผัดผมเพิ่นว่า
ยังว่าสิไปเอามาเอามาหน่อยติ
เสียตาดิ
นั่นหมายท่าถึกตามนแสบได้พอนี่น่ะ
แม่นแล้วไปทาใกล้ตาให้เนาะ
เป็นจั่งใดบัดนี้งามขึ้นกว่าเก่าอยู่บ่บัดนี้
บ่
<laughs> คือว่าบ่อีกล่ะ
ฮ้อนเอาเลยเนาะ อากาศก็เอาแห้งอะดิ
เออฮุบมัดถุงแค่ได้มันร้อนเออ
ใครอยู่ดอกอากาศร้อนก็เพิ่นได้ตู้เย็นแต่เดี๋ยวนี้
อากาศมันร้อน อืม
กินน้ำเย็นชื่นใจ
อืมห้องที่เราได้นอนนอนตู้เย็นห้อง
ฮะ
เนาะทางว่าอะไร
<laughs> บ่ยังว่าได้กินน้ำเย็นน้ำหยังไคอยู่ไดไคกว่าแต่เก่าอยู่
ไม่
อ่า
แช่เข้าตู้เย็นมันก็แข็งไงเนาะสามมะนาว
อ่า
กูคนใช่มึงนี่
ปาน อืม
รุ่นติ
อืม
คือยาวอยู่ผมเจ้า
คือกันนั่นนี่ผมก็ร่นได้เลยกะ คันดีเนี่ยบ่ซาออกมาเป็นกรรมเป็นกรรมเลย
สำหรับบ่ตัดตะกี้ยาวมันง่ายแล้วเนาะ
ผมแล้วยาวแต่เก่าวะ
เออมัดถุงกันแหละ
อืม
อากาศเย็น
จังเย็นงอนเนาะ
จังบ่ร้อนติ
แม่น
บ้าอยู่หน้าว่าเตย
มัดเกลี้ยงเลย
จังบ่ร้อนติ
แม่น
สติ๊กคือบ่แดงบัดนี้ขี้ชบกับมื้อนี้
อืม
บ่ได้ทาสติ๊กอะ
อืมค่ะ
แล้วเมื่อยเด้เราว่าอยู่มันนี่
โอ้งามเลยติ๊กแล้ว เนี่ยมัน
เยี่ยมเลยเด้มันนี่ดิ
แจ่มใสได้วันนี้
<laughs> กินนี่เลย
ทางทีมงานเราขึ้นมาก็ดีเนาะหน้าชืดยังจืดเราบ่แต่งหน้าได้เราเมื่อยเราทางสาวมะนาวกะ บัดนี้ทางสาวพวงเอาพรกะเย่ให้เพิ่นก็แต่งท่าบัดนี้
ก็ได้แต่งได้โอกาสแต่งเลยเพิ่นก็
แม่น นี่ งามบัดนี้
แล้วก็แป้งมาทาคอบาดนี่มีบ่กระแป้ง
เปลี่ยนมาทาทับดิ
อ่าทาคอได้บ่ทาก็อย่าหนานะพอแล้ว
ถ้าหนาได้ปะ
เอาคอมันยังบ่ขาวเด้
สติบอกแล้วเบิ่งเด้อถ้าเอาเด้อหน้าเบิ่งขาวซะ
นี่ฮุบให้มันทั่วแน่ มีข้างนี้เออเออให้มันยังมีอันพรคาบอยู่เออเออ
เพิ่นเมื่อยนะเบิ่งเพิ่นก็เนาะมื้อนี้
ฮ้อนเอาแล้วเมื่อยได้บัดนี้
มันอากาศร้อนเอาเดี๋ยวว่าไฟสะพวงเลย ยามร้อน ร่างกายเราก็เพลีย
อ่อนเพลียเนาะเมื่อยเนาะ
แม่น
อยากกินแต่แนวเย็นๆเด้อเฮ้ย <laughs> กินแต่แนวเย็นๆ <laughs> กินแต่น้ำเลยเนาะส่วนหลายเนาะ เที่ยวกินแต่น้ำ
ตำมะฮุงแซ่บไรหอน
แม่นตำบักหุ่งอะแซ่บอยู่
เป็นปุ่น
ยามมันร้อนอากาศร้อนมันสิกินแนวว่า อ่าแนวอันเป็นส้มตำเป็นหยัง
กินตอนเที่ยงแซ่บอยู่กินหลายคนเนาะสะดวก
แม่นชุมนุมกัน
กินคนเดียวก็บ่แซ่บอีกแล้วเฮ้ย
กินคนเดียวเราก็เบิดซ้ำติบ่สะพวง
ยังได้ทีมงานเฮา
โดยอ่ะเฮาก็เนาะโอ้ได้ร่วมกับสาวมะนาวเพิ่นหลายพอสมควรแล้วเนาะ
แม่น
อ่าเฮาก็สิได้ขอตัวกลับเมือเนาะ
ให้ไปพักผ่อนเนาะ
แม่น
ใช่แบบมาหน่อย
โดย
อย่ามาน้อย
อืม
ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนมื้อหน้ามื้อในเพิ่นแหละเฮาถ้ามีโอกาสเฮาสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นใหม่เนาะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
อืม
โดยสบายดี
สบายดีเด้อสาวมะนาวโดย
เมื่อก่อนเด้อวันนี้เนาะ
เมื่อป้าแล้วเนาะวันนี้
โอ้ยเนาะอ่าสติก็ได้ไปโอ้ไปร่วมกับน้องมะนาวเนาะหรือว่าสาวมะนาวมาทีมห้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่าเพิ่นก็อาการเพิ่นก็ยังดีคือเก่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็ยังอ่าเมื่อยเมื่อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปนาก็ก็คือว่าแหละเนาะยันน้องเพิ่นย่างไปย่างไปแล้วย่างกลับมาแล้วก็เมื่อยตามเบิ่งนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็เลยสิเมื่อยๆแน่มื้อนี้แต่อ่ารวมๆแล้วเพิ่นก็อาการถือว่าอาการเพิ่นก็ดีคือเก่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าแม่เพิ่นก็บ่ได้ใส่โซ่เพิ่นแล้วเนาะก็ถือว่าเพิ่นก็อาการดีอาการปกติอ่าพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าก็คือว่าเพิ่นก็มีแต่ว่าเมื่อยหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้สติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สติเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าสติเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสติก็ต้องขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสติเนาะแต่ต้นจนจบแล้วก็กดข้ามโฆษณาเนาะสติก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็ขอบใจเนาะทุกคอมเมนต์เนาะที่เอาคอมเมนต์มาให้กำลังใจสติเนาะสติก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะสติก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี